สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ พลังงานความรักในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เราจะไม่แบ่งเป็นครึ่งหลังแล้วก็ครึ่งแรกแล้วนะคะ เราจะเป็นรวบเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าพลังงานความรักชาวธาตุลมประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอไกด์แดนซ์ก่อนเลยค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุลมค่ะ King of Water อืม จะได้เจอกับชาวธาตุน้ำนะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุลม คุณจะได้พบเจอกับคำว่า Infinity ความรู้สึกของเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด Strength นะคะ แน่นอนค่ะ ธาตุลมราชินีดาบเลยทีเดียวนะคะมีความสวย มีความมีเสน่ห์มากๆ อาจจะตัดจบจากใครบางคนมานะคะ ซึ่งเป็นชาวธาตุน้ำก็เป็นไปได้ค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นเป็นชาวธาตุน้ำ ราชาถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูมีความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ มีทั้งเหตุผล มีทั้งอารมณ์ แต่งตัวทันสมัย และเป็นคนที่ sensitive อ่อนโยน แล้วก็อ่อนไหว เข้าใจผู้ผู้อื่นมากๆเลยนะคะ มีความนิ่ง มีความดูเป็นคนใจเย็นนะคะ friendly ขี้เล่นน่ารักนะคะ ใบหน้าเปื้อนยิ้มอยู่ตลอดเวลา เขารอคอยค่ะทุกคน ชาวธาตุลมนะคะ คุณอาจจะพบเจอราชินีธาตุน้ำที่เป็นผู้หญิงก็ได้ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ เป็นเด็กถือไม้เท้า เขารอคอยการเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ หรือรอคอยการที่ขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือรอคอยการพูดคุยและการเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณอาจจะตัดจบจากใครบางคนคนนี้มาก็ได้นะคะ คุณอาจจะตัดจบจากใครบางคนมา หรือว่าเดินออกจากใครบางคนมา แต่คุณจะพบเจอกับคนที่เขาตกหลุมรักคุณมากๆนะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆค่ะ ราชินีดาบนะคะ ธาตุลม ชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้า ชอบความสวยความงาม รักตัวเอง ดูแลตัวเองเป็นสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ คมเข้มตัดคือตัดจบคือจบค่ะนะคะ ลักษณะของคุณนะคะ โอเค ออกมาแล้วเป็น The Death ค่ะ ชาวธาตุลม แล้วก็เก้าไม้เท้า พลังงานความรักชาวธาตุลมประจำเดือนพฤษภาค่ะ มีพลังงานเก่าๆนะคะ ที่ตัดคุณไม่ขาด Two of Cups หนึ่งไม้เท้า ว้าว อีกหนึ่งใบค่ะ The Hangman นะคะ มีความรู้สึกว่าคุณจะได้พบเจอกับใครคนหนึ่งในที่นี้เป็น Two of Cups อาจจะเป็นชาวราชาวธาตุน้ำราชาถ้วยผู้นี้ มีความห่างกันไป ความนิ่งกันไปนะคะ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาพูดคุยและติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลย อยากปรับความเข้าใจนะคะ ชาวธาตุลมในที่นี้อาจจะพบเจอกับใครที่เขามีพลังงานของคู่ Twin Flame กันนะคะ พลังงานของเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด หยินกับหยาง ความรู้สึกของความแตกต่างในเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษา คู่รักที่มีความรู้สึกของอารมณ์ลึกซึ้งนะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน รู้สึกว่าตกหลุมรักกัน หรือว่าเป็นรักแรกพบตั้งแต่ที่ ที่ ที่ได้พบเจอกันนะคะ ไม่ว่าจะติดต่อออนไลน์หรือว่าช่องทางใดก็แล้วแต่มีความรู้สึกว่ามันลงตัวเหลือเกิน มันคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกับเขามาก่อน ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่าห่างกันหรือว่านิ่งกันก็ได้ ทำให้รู้สึกเป็นการรอคอยการกลับมาจูนในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับเข้ามาในเรื่องของการปรับความเข้าใจแล้วก็จุดความฝันความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง รอคอยการคุยการเคลียร์การติดต่อสื่อสารนะคะ เป็นอะไรที่นิ่งๆทิ้งระยะห่างไว้ เขารอคอยเข้ามาพบเจอกับคุณมากๆ เพราะเขารู้สึกและเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาและอยู่เสมอเลยนะคะ เขาอยากให้คุณและเขาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาหรือมันจะมีความห่างไกลมีอุปสรรคยังไงก็แล้วแต่เขาคนนี้ยังอดใจรอคอยตั้งใจรอคอยที่จะได้คุยได้เคลียร์กับคุณ ทิ้งนิ่งเพื่อรอคุณยังไม่มีใครเพื่อรอคุณนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นพลังงานของใครบางคนในที่นี้ที่มีความรู้สึกว่า Infinity ความรู้สึกของความผูกพันลึกซึ้งอยู่ตรงนี้อาจจะมีเซนส์สัมผัสด้วยกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอว่าเขาคนนี้แหละคือคนที่ใช่ เราได้มีการห่างไปและนิ่งไปนะคะ อาจจะมีประเด็นกันหรือว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแยกกันไปก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องรอบตัวก็ได้ ทำให้รู้สึกว่าเขายังคงอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะเขาตั้งใจตั้งอกตั้งมั่นว่าเขาจะอยากที่จะเป็นคู่ชีวิตหรือคู่ความรักของคุณนั่นเองค่ะ เป็นเหมือนใครที่แยกทางกันแล้ว รอการยูเนียนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานของความรู้สึกที่เขารักแล้วเขาชอบคุณมากๆหมดใจ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา แล้วเขารอคอยการเข้ามาหาคุณ เพราะเขาตกหลุมรักและหลงเสน่ห์คุณมากๆ ชอบและคิดว่าคุณกับเขาคือคู่กันและเป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้ซึ่งกันและกัน และเขารอคอยคุณอยู่ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเป็นคนที่มีเซนส์ฝันถึงกันรู้สึกถึงกันอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเจอเลข สิบเอ็ด นะคะ หลังจากที่ได้คุยกันแล้วเดทกันแล้วก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าหลังจากนั้น หนึ่ง ปีแล้วคุณจะถึงรู้สึกสัมผัสถึงเลข สิบเอ็ด ความที่เป็น twin flame ก็ได้ คุณมีความเหมือนกันลงตัวกันได้ดีเหลือเกินนะคะ เหมือนกับว่าผูกพันลงตัวแม้ว่าจะมีความแตกต่างไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่ามุมมองเวลาคุยกันมันรู้สึกคลิกนะคะ แล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า ทำไมสะท้อนความรู้สึก ของเขาถึงเราเหลือเกิน รู้จักคนคนนี้ได้ดีเหลือเกิน ถึงแม้จะแค่เจอหน้ากันแค่ครั้งเดียวหรือแป๊บเดียวก็ตามนะคะ มันตราตรึงอยู่ในหัวใจ ตราตรึงอยู่ในความรู้สึกมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเดินจากใครบางคนมา แล้วมันจบไปแล้วก็ตาม คุณจะพบเจอกับใครที่เขามีพลังงานของ ความเท่าเทียมกันกับคุณถึงแม้จะมีความแตกต่างนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีสองพลังงานเข้ามานะคะ พลังงานเก่ากับพลังงานใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งสองแบบเลยทีเดียว แต่ที่แน่ๆคือความรู้สึกของพลังงานชาวธาตุน้ำ ราชาถ้วยผู้นี้กำลังจะกลับเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณค่ะ เพราะคุณอาจจะเดินจากใครบางคนมา แต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นยังคงผูกพันกันอยู่นะคะ กับคนที่เป็น Two of Cups คู่แท้ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ที่มีความรู้สึก Soul Connection ถึงกันนั่นเองค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ Worth waiting for มันคุ้มค่ากับการรอคอย Heart to Heart Conversation ว้าว เชื่อว่าชาวธาตุลมนะคะ คุณจะได้พบเจอใครที่เขาเป็นคนที่คุณกับเขามีหัวใจที่สามารถสื่อและสัมผัสกันได้ อย่างที่บอกว่าเป็น Strength แล้วเป็น Two of Cups ขึ้นนะคะ และรู้สึกดึงดูดถึงกันและกันแม้ยามในฝัน แม้ยามคิดถึงจิตวิญญาณของคุณจะรู้สึกได้ว่า มีใครคนหนึ่งรอคอยคุณอยู่ มีความสั่นสะเทือนถึงความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา มันจะมีสัญญาณแปลกๆหลังจากที่คุณได้พบเจอ Two of Cups ของคุณคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในพลังงานของ Twin Flame คู่ Two of Cups เขาคงจะอยากส่งพลังงานถึงคุณว่าเขาอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณมาก และเขารอคอยคุณอยู่นะคะ หยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรอคอยคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา และมันคุ้มค่ามากๆที่เขาจะรอคอยคุณนะคะ ประมาณนั้น ส่วนใครที่รู้สึกว่าพลังงานเก่าๆนะคะ ที่จบไปแล้วมีใครบางคนในที่นี้พลังงานเก่าอยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจนัดเจอกันนัดดินเนอร์นัดทานข้าวนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ตัดสินใจยืนหนึ่งเลยทีเดียวชาวธาตุลม เพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจได้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ จะไปต่อหรือไม่ไปต่อเพราะคุณสวยเลือกได้แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์เช่นกัน คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานความรักชาวธาตุลมประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะนะคะ เป็นพลังงานที่ สวยงาม มากๆเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครที่เขารู้สึกว่ามีมีพลังงานที่ ถูกตาต้องตาต้องใจ แล้วมีเรื่องราวหรือมีปัญหาที่ต้องแยกกันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ ให้รู้สึกว่าเราต้องกลับมาโฟกัสกับตัวเองก่อนนะ ตอนนั้นการแยกการห่างมันทรมานนะคะ แล้วยิ่งเป็นพลังงานของ Two of Cups ด้วย มันจะมันมันจะทรมานแล้วมันจะรู้สึกคิดถึง มันจะรู้สึกกระวนกระวาย ขอให้รักแล้วก็เคารพตัวเองมากๆ เพราะคู่ของคุณเขาก็รักและเคารพตัวเขาเองเหมือนกัน แล้วคุณจะรู้สึกว่าสื่อสัมผัสถึงเขาได้ นะคะ จงอนุญาตให้พลังงานทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาเราเมื่อเราโฟกัสเราเคารพตัวเอง ความรักจะวิ่งเข้าหา คุณจะเจอคนนั้นได้ในช่วงจังหวะชีวิตที่เหมาะสม แล้วเขาก็จะได้รับพลังงาน แบบที่คุณเป็นเช่นกันนะคะ ต่างคนมีความสุขในตัวตนของตัวเอง สุดท้ายแล้ววันเวลาจะถูกดึงมาในในช่วงที่คุณกับเขารอการยูเนียนกลับมาพบเจอกันเองเอ่อพบเจอกันนั่นเองค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้น twin flame ของคุณ คู่แท้ของคุณ ความรักที่เป็นหยินกับหยาง ที่เป็นความรักที่ infinity เขารอคอยคุณอยู่ค่ะนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีพลังงานเก่ามาเคลียร์ แล้วใครที่ยังไม่เจอคุณจะได้เจอพลังงาน Two of Cups อย่างแน่นอน ขอให้จังหวะนั้นช่วงเวลานั้นของชีวิตมันเป็นช่วงเวลาที่ใช่ เพราะ Two of Cups คู่แท้ที่เขาเป็นคู่ที่แบบ เป็นการสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ heart to heart conversation คุณจะรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองและเติมเต็มตัวเองให้ให้ให้แบบมากพอแล้วค่ะ เมื่อถึงจุดๆนั้นคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ต้องการมีใครก็ได้นะคะ อยู่กับตัวเองก็ได้มีความสุขดีอยู่แล้ว นั่นแหละจังหวะนั้นแหละค่ะ เขาจะเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว และเขาจะเข้ามาแบบแปลกมากๆ เพราะเขาจะเข้ามาแบบไม่เหมือนใครนะคะ จะเป็นคนที่แตกต่างจากคนที่คุณเคยประสบเรื่องราวของความรักมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ พลังงานความรักชาวธาตุลมประจำเดือน พฤษภาคม ขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้ความรักสุขสมหวังเร็วๆนะคะ จะเป็นกำลังใจให้เสมอ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ